สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ BeliveTown นะครับ เอาเป็นว่าใครที่ whitelist หลุดเหมือนผมนะ ก่อนหน้านี้คือ whitelist ผมหลุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ whitelist ของผมเนี่ยมันหลุดไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ แล้ววันนี้เดือน สี่ แล้วผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ แล้วผมอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็เอาเป็นว่าวิธีการต่อ whitelist เนี่ยไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยแค่เพียงคุณผู้ชมเนี่ยมาที่เปิด ticket นะก็เปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ แจ้งแอดมินได้เลยนะฮะ วิธีการต่อ whitelist เนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในเมืองแล้วนะครับ หลังจากที่ผมติดต่อประสานงานไปที่แอดมินนะฮะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย ไม่รู้ว่าแอดมินประกาศอะไรบ้างนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เปิดแล้วนะครับ สามารถกด เอฟ สี่ เพื่อเข้าได้เลยครับ เอฟ สี่ คืออะไรวะ อืม โอเค นะครับผม เอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ถ้าหากไม่กดกระดิ่งไว้เนี่ยเนี่ยเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรจะไม่ได้แจ้ง มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับผม ก็ยังไงก็สนับสนุนกันได้นะ โดยการกดไลค์และก็กดแชร์นะฮะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว ไว้เจอกันในคลิปหน้ามาสนุกด้วยกันที่ BeliveTown นะครับ สวัสดีครับ